สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ด มาเลาะเบิ่งป่าเด้อ ไปเบิ่งกันว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง มันยังน้อยอยู่ ยังบ่ได้อยู่เนาะ ส่ำนี่เนาะ เห็ดนางรม บ่เก็บดอกเดียว งวดหน้าเฮามาเก็บเอาเนาะ พี่ยาเนาะ โอ้ งามอยู่เด้อ เนาะ เอาไปให้ย่าน่ะ เราไปเฮ็ดใส่ครีม
อร่อย
เฮ็ดใส่ครีมหมดเลยกะตาหนึ่งน่ะ แล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้ แล้วใส่ตู้แข็งไว้
ปาด งามเนาะ
ปาด ใหม่ๆ เลยเนาะ
โอ้ ใหม่ๆ เลย
โอ้ย เมีย
เฮาขึ้นไปป่าบักชัดเจนบ่ นี่ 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 นี่
ไป ใจเย็นค่ะ ใจเย็น
ป่าบักชัดเจนมันต้องมีปลาหมานเนาะ เนาะ
แม่น
ว้าย มีฮอดกบ
จะไปป่น
อยากไปนำบ่หึ ปาด งามเนาะ เฮ้ย ยังใหม่ๆ อยู่
ป่นใส่อีหยังกันล่ะ ป่นใส่แมงดาวะ
ป่นใส่กันนี่ล่ะ พอดีเลย
ลาบ
เนาะ อันนี้บ่เอา เอาอันที่สามจังสวยพี่ ใหญ่เลยเห็นบ่ เดี๋ยว มันจะอันใหญ่ๆ แต่ว่ามันแห่งสิลงดินจักหน่อย เพราะว่าคนเก็บมันหลายโพดเนาะ
แม่น เปิดไป ก็งามเนาะ
อือ งาม
บ่เฒ่าเลยเนาะ ป่านี่เนาะ
เนาะ เห็ดป่านี่บ่
เอาดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ก่อน
มีแต่เห็ดเต็มอยู่
ดอกนี้ก่อน
ดอกนี้บ่
เอาดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้
พี่ พี่ มีแต่เห็ด
เอาดอกนี้ก่อน
อ้าย ลายให้ ลายดอกงามแท้
งามเนาะ
ดอกนั้นบ่ ดอกนั้น
ดอกไหน
โอ้ งาม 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 พี่ งามเด้อ ดอกนี้ ป่านี้
ใบไม้มันหลายเนาะ
พี่ ดอกนี้ มีแต่เห็ดดอก
ดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก่อน
นี่นะ มีแต่เห็ดดอก ทุกคนมาไม่เก็บเนาะ
ดอกนั้น
โอ้ย อ่อนๆ อยู่
งามเนาะ
เออ พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่
โอ้ย บ่เสียเลย เอาดอกนี้ ดอกนี้
ลายให้พี่ มีแต่เห็ดตัว เห็ดแต่
อันนี้บ่ดอก ดอกนี้
เห็ดแต่เห็ด โอ๊ย ดอกนี้เนี่ย
ได้อยู่ มันแตก
ได้อยู่ มันแตกซื่อๆ มันหนาว
โอ้ย ลม ลม ลม
นี่ดอกนี้ดอกบักใหญ่เลยมันมา โอ้ ดอกนี้มันกรอบโพดเนาะ
มันเฒ่าบ่
บ่ มันบ่เฒ่า แต่มันกรอบ
ดอกนั้น
งามเนาะ
นี่ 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 ดอกนี้ใหญ่เนาะ งาม
มันมีหยังเลยทางนั้น ตอนนี้เขาเก็บตลอด เห็นบ่
ใช่อีก
ทางสิ พุ่น พุ่น มีแต่เห็ดแต่พุ่นเต็มอยู่ ว้าย ดอกงามให้
อ่ะ เอาดอกนี้
เพิ่ม เพิ่ม เดี๋ยวเย็นๆ เป็นหมู่อยู่เปีย เปีย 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 แต่เห็ดแต่เปีย เนี่ย พี่ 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 เป็นดอกงามใหญ่
ๆ โอ้ สอนเนาะ งามเนาะ ป้างามกว่าป้านั่นอีก นี่ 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 นี่
โอ้ย มันจะแต่ใบไม้มันก็จังสีล่ะ
ได้อีก
พุ่น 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 เต็มอยู่
อ่ะ ดอกนี้
ดอกใหญ่ดอกแข็ง
ปาด อันนี้งามเพีย
งามเนี่ย
ตรงนี้งามเนาะ
มันสิมืดก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปฮอดป่าบักนั่นอยู่บ่
น้องมาใหม่มื้ออื่น เอา เฮ็ดจังซั่น
เอ้า แต่ว่าตัดเนาะ ตัดเหงาเนาะ
ไป สิพาไปแบบบ่ปิดกล้อง ป่าไม้มันก็สิใบไม้หล่นแล้วก็สิเลี้ยงเนาะ เลี้ยงเต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่บางนี่มันก็มีซ้ำนี่ล่ะ มันก็บ่ได้เป็นป่าคือป่าใหญ่มัน บางนี่ผู้เฒ่าเขามาหลาย
แม่น
ฮะ พากันคนละครึ่งเต็น
เอา คือตัดลักษณะนั้น
ตัดบ่เอาหากมันขึ้นมานำเนาะ
เอาดอกนี้ เพีย
ตัดแบบม่วนเนาะ ตัดแบบบ่เอาหากมันขึ้นมานำเนาะ
นี่
พุ่น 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 เต็มอยู่
เออ งามเนาะ
นี่ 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 โอ้ ยังอ่อนๆ อยู่
เออ ก็จังมันเกิดใหม่ๆ เลยเนาะ อ่ะ ดอกนี้
อู้ อันนี้แม่คือกลุ่มใหญ่จ้ะ นี่ ว้าย สวย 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 สวย
อ่ะ กลุ่มนี้
ว้าย กลุ่มนี้สวยนะ พุ่นนั่นที่ใต้ตีนเธอพุ่นนั่น
นี่
เสียงคนเนาะ
ฮ้อง คนมาหยังมาเก็บเห็ดอยู่บ่
เออ เด็กน้อย เด็กน้อย เสียงเด็กน้อย
เขามาเล่นบ่
เด็กน้อยเขามานั่น เผิ้งใหญ่นี่เด้ แต่เผิ้งใหญ่ดอกใหญ่ๆ แห้งๆ เหมือนแม่
หัวมุมนี่บ่
เออ พี่ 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 พี่
เอา เคลียร์มันออกซ้ำ
มันถืกมีด มันถืกตะไคร้
อ่ะ ดอกพี่
นั่นเนาะ
อย่าวิ่นนะพี่น้องเด้อ
งามให้
แต่ตากล้องก็ยังวิ่นอยู่
ตากล้อง มีพยาบาลกับนะโอ้งามเนาะ
งามอยู่ดอกนี้
งามเนาะ
แม่น ใหม่ๆสดๆเลยนะคะนี่ ใหม่ๆสดๆจากสวนเลยบ่พี่
จากสวนเฮาเอง
อันนี้คือสวนเฮาเนาะ
อยากกินยัง
ไปเกี้ยงกับข้าวสวน เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮอดบ่ไทยบ่
มันความจำเต็ม
เนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
จ้าพี่จ้าพี่ ถ้าเหยียบได้นี่ควร
โอ้ยจักว่าดอกเห็ดอยู่ไสเป็นตาลาย
ๆ ง่ายแหละเนาะ ง่ายจังได
ออกจากร้านอาหารมาเนาะพี่น้องมันก็สิตาละลายแบบนี้
ตาละลายจักหน่อยนะ
ออกจากร้านอาหารก็เลียนเข้าป่าโลดเนาะก็ตาลายนั่นแหละ เดี๋ยวเอ้า
อยู่ดีเว้นกระดอกใหญ่ๆจังซี่ล่ะอย่าไปมื้อนั้น
เฒ่าบ่
บ่หัวก็เกิดดีเว้นแต่ว่าแยงบ่
แต่มันบ่หลายบ่
มันบ่หลายแต่แยงบ่เอานี่มางามๆบ่มีพยาบาล
เฮาก็ลองเบิ่ง YouTube มันก็สิ อันนี้คือเห็ดนาแหล่เด้อพี่น้องคงทนคงทน ยังบ่ตายไปเลยเห็ดอันนี้เบิ่งพี่น้องยังๆอยู่เด้อนี่ อันนี้คือเห็ดเผิงหวานมื้อนี้วันที่ 19/11/22 มันก็เหลือแต่ซากมันเนาะทานสร้างเห็ดทานสร้างได้พี่น้องนี่เก็บไปหนึ่งบ่
งามอยู่
งามงาม
แข็งแข็ง
บ่มีความเฒ่าเลยเนาะ
บ่
ไหนพี่อะพุ่นเอาดอกนี้ก่อน
โอ้ยมืดเลยไม่แต่มันสิมืดเว้ยบัดนี้
มายังบ่ถึง30 นาทีอยู่สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้เห็ดบ่โอ้โหเห็ดก็แดงเห็ดท่านเห็ดนั่นแหละนี่คงทนอีหลีเด้บ่ตายเป็นดอกใหม่ๆเลยเนาะนี่มันยังดอกน้อยๆเด้อค่ะนี่ดอกน้อยๆหนึ่งหัวตะเกิดดอกงามๆเลยค่ะนี่พี่
เพิ่มมา อ๋อ นี่ล่ะเห็ดเพิ่นที่เพิ่นชื่นชอบ
งามๆ นี่พี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่ปิดกล้อง งามๆ อยู่จ้ะ นี่ ดอกมันยังแข็งๆ อยู่เลยเด้อพี่น้องนี่ บ่เฒ่าเลยเด้อนี่ งามๆ เลยค่ะนี่
แบบตัดแบบรัวๆ เลยตัวนี้ รัวๆ เลยตัวนี้
ถอบมาแล้วมันบ่
ตัดแบบรัวๆ เลยตัวนี้
ดอกนี้งามๆ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่ขี้ดินนะ เดี๋ยว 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 ไอ้กอง
นี่ละ คนมาเก็บมัน ปีนี้คนมาเก็บได้เห็ดดำปีนี้ห้องนี้
เขาเก็บแต่อยู่หม่องนั้นบ่
ฮะ เขาเก็บอยู่ตรงหัวมุมนั่น
ผู้เฒ่าเนาะ
ยังไม่ ดอกกระเดย
มันขาสั่น บ่เอาดอก อ่ะ เดี๋ยว
โอ้ย มืดเหรอ
มืด มืด
มืดลง มืดลง
มืดเขากับเมียบ้านตัว
หลาย ยังงามแท้
มือวะน่ะ
เอาไปว่าถอดถุงมือกินไหม
มือวะน่ะ
มือละเนาะ มือสดๆ เลยเด้นี่ บ่ใส่ถุงมือเลยนี่ เอาไปว่าถอดถุงมือกินมันจริงๆ มันฝนตกอีหลี
ฝนตกอีหลี อิหยังคือฝนคือตก
ฝนตกให้เห็ดเกิด
บ้า หิมะตกเด้
ฝนตกเพียวดอก
มีแต่หิมะ
ร่างกับบ่หนาวเด้อล่ะ
บ่หนาว เพราะหิมะตกมันเลยบ่หนาว
กำนันเลยเด้ บาดจึงงามแท้ โอ้โหก็เกิดใหม่ๆอยู่เนาะอันนี้เนาะ
เออ มันสิเซาเกิดบ่เป็นบ่เห็น เอ้า สองดอกนี่งามๆ
เอาไปเอามาบ่ใส่ฮอดถุงมือมึงอย่าคัก ป๊าด ขาแม่น้อง
ไม่เป็นไรเลย จะอวสานแล้ว
เพิ่นน่ะ
ลุกขึ้น จะไปถ่ายตรงนั้น แบบบ่ปิดกล้อง
เป็น
พี่ย่าเหยียบมันเลย
บ่ได้เหยียบ
นี่ดิ
เออ แม่นอยู่ดอก เอามา เอามา
โอ้ย
โอ้ บ่เอาดอก
หักซ้ำ เหยียบจนหัก
แม่น เหยียบเพิ่นแน่ เป็นเสียน้ำตัว
งามค่ะ
เนี่ย
ไหน
พี่ ดอกแข็งแข็ง
ได้อีก
เข้าต้นไม้คักเนี่ย เลยตัวนี้
อันนี้คือแต่อีหลีเด้เนาะ
อะรู้เลยตัวนี้
อันนี้คือแต่ดำคือคนว่าเลย
อะรู้เลยตัวนี้
อันใหญ่แฮง
คุณบอกงามบอก
ปาดงามค่ะ
เกิดใหม่ๆอยู่เลย
แม่น
โอ้ย ยามนี้มันก็จังซี่ล่ะ
อ๋อ มันสวยเด้นี่พี่ย่า มันบ่งามเด้ เออ โอเค กล้องก็เด้อ ความจำมันเต็ม
อยู่ไหน
นี่
คืองามแท้ เนาะ
แม่น
งามคัก
งามเนาะ พี่ก็งามเด้อ เนาะ
โอ้ คนบ่มาเก็บมัน มันใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่น หังสิมืดหังพ้อเห็ดเนาะ หัง
มันสิได้หลาย
หังหลาย
เห็ดอันนี้มันเป็นสีนั้นขาดเลย พุ่น มีส่ำนี้ถือว่าหลาย งามเนาะ อยากเก็บเห็ดอันนี้ เดี๋ยวไป
เอา มีคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าเป็นเห็ดเบี้ยว่าซั่น มันบ่แม่นเห็ดเบี้ยเด้พี่น้องนี่
เห็ดอันนี้แหละแซ่บสุด
เห็ดอันนี้แซ่บแซ่บ ราคาแพงพร้อม
ราคาแพงพร้อม คนฝรั่งเศสมัก
อ่ะ
เขาบ่ได้ไปหา นี่เห็ดเบี้ย
เห็ดอันนี้แหละแซ่บ
นี่เห็ดปอเปี๊ยะก็แซ่บ นี่แหละ ผัดใส่ตับใส่ขิง
มันบ่แม่นเห็ดเบี้ยเด้พี่น้อง มันเห็ดกินได้
ผัดใส่ตับใส่ขิงนี่สุดยอด
กลับมาแป๊บเดียวเนาะ ได้หลายอยู่ สวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณที่ยังติดตามรับ
งามๆใหญ่
แม่นจ้า สวัสดีค่ะ